สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วเป็นเรื่องของทิปทริคการใช้เครื่องมือ Tool Palette นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องมือที่สามารถช่วยในการจัดเก็บบล็อกนะคะที่มีอยู่ในไฟล์งานต่างๆเนี่ยให้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เครื่องมือนี้ก็จะมีชื่อที่เรียกว่า Design Center นะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ ให้เราเข้าไปที่สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะที่เขียนว่า Design Center หรือว่าผู้ใช้งานเนี่ยสามารถกด Control สอง ขึ้นมาใช้งานก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราหาไฟล์งานนะคะที่มีบล็อกอยู่แล้วนะคะ เพื่อการจัดเก็บให้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ โอเคนะคะ เมื่อเราเข้าไปที่ไฟล์งานนะคะ ตัวไฟล์งานมันก็จะมีในส่วนของ Dimension นะคะ Layout Block Text Style นะคะ Xref Layer หรือว่า Line Tab นะคะ ก็จะแยกหมวดหมู่มาให้เป็นประมาณนี้นะคะ ผู้ใช้งานสามารถดับเบิลคลิกเข้าไปที่บล็อกนะคะ เพื่อจัดเก็บบล็อกต่างๆได้นะคะ โดยใช้ควบคู่ไปกับ Tool Palette นะคะโดยผู้ใช้งานเนี่ยสามารถคลิกนะคะ เพิ่มหมวดหมู่ของ Tool Palette ได้นะคะ อย่างที่อธิบายคร่าวๆไปในคลิปที่แล้วนะคะจากนั้นนะคะผู้ใช้งานเนี่ยสามารถเลือกบล็อกต่างๆนะคะที่อยู่ใน Design Tool Center นะคะ Design Center นะคะสามารถลากบล็อกเข้ามาจัดเก็บได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะผู้ใช้งานสามารถเลือกบล็อกต่างๆนะคะออกมาใช้งานนะคะ โดยแค่ลากบล็อกออกมาแค่นั้นเองนะคะ ก็สามารถใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะง่ายๆแค่นี้เองนะคะ เราก็สามารถมีบล็อกเอาไว้ใช้ใน Tool Palette ได้แล้วนะคะ เพื่อสะดวกต่อการดึงมาใช้งานในส่วนของงาน Drawing ต่างๆนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ